แม่ครับระวังครับกระโดดกระโดดจะเอาปืนจะเอาปืนนั่นน่ะปืนของฉันเวฟได้ปืนแล้วยิงเลยยิงเลยมานี่เจ้าหัวรัดอ้าวไม่ใช่นี่ไงเจ้าหัวรัดใส่หมวกอัน
สวัสดีค่ะกลับมาพบกับเมย์ครั้งนะคะ วันนี้อยู่กับเมย์ในเกม Roblox นะคะ และวันนี้เรามาอยู่ใน map อะไรเจ้ามาน้อย วันนี้เหรอครับ เราอยู่ใน map Murder Mystery 2 ครับผม ซึ่งแบบนี้นะคะก็จะให้เราสวมบทบาทเป็นยอดนักสืบโคนัน ให้เราเนี่ยไขปริศนาใครคือฆาตกรกันนะครับ ซึ่งตัวเกมจะเป็นยังไงนั้นไปดูพวกเราเล่นกันเลยค่ะ
และตอนนี้เราก็สุ่มฆาตกรฆาตกรโอ้โหเราเป็นผู้หนีอีกแล้วแม่ครับหลบให้ดีนะครับโอเคลูก เฮ้ยฆาตกรหรือเปล่าเฮ้ยแม่ครับระวังนะครับโอเคลูก รู้สึกว่าฆาตกรแน่แน่ฆาตกรใช่ไหมฆาตกรไม่ใช่ฉันแน่ๆหรอกฉันน่ะมีแต่พิซซ่าน่ะแกจะเอาพิซซ่ารอฉันเห็นฉันแบบเห็นแกกินละสิ แล้วใครอะเป็นฆาตกรนั่นเรียกฉันต้องเป็นแกแน่ๆเลย
แม่ครับ อยู่ห่างๆไว้นะครับ
โอเคลูกหรือว่าจะเป็นเจ้าตัว นก ไอ้หน้านก น้องเปรมใช่ไหม
น่าจะใช่หรือเปล่าครับแม่ เห็นนิ่งๆอย่างนั้น
นั่นใครคือฆาตกรเฮ้ยหรือว่าไอ้เจ้านี้เจ้าตัวนี้แน่ๆเลยที่เป็นแบบว่ามีคนแค้เดินตามหลังเฮ้ยใครอะ ใครเผยตัวมาเดี๋ยวนี้สงสัยจะไม่รู้ตัวเองแล้ว
นี่เลย
เก็บเงินก่อนเก็บเงินเราก็เอาไปซื้อดาบใหม่นะเฮ้ยใครโหตีแต่คนอุ้ยนั่นโอ้โหรู้สึกว่าคนนี่อึเป็นเงินนะครับ <laughs> แบบทิ้งเงินนั่นแน่เป็นฆาตกรหรือเปล่าเฮ้ยนั่นไงมีดมาแล้วมีดถอยครับถอยดิครับถอยชวบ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 เห็นแล้วมีด ถือธงโท่งเลยโอ้โห นั่นน้องเปรมถูกฆ่าตายคาที่ <laughs> แขนหลุดกระจุยกระจายโอ้ดูท่าตายดิบ่งบอกเลยน่ากลัวมากเลยอะครับ นั่นถูกฆ่าแล้วอู้ แม่ครับเอ้ยชวบนั่นปืนแม่ครับระวังครับเอ้ยชวบแม่ครับระวังครับกระโดดกระโดดจะเอาปืนจะเอาปืนนั่นน่ะปืนของฉันชวบได้ปืนแล้วยิงเลยยิงเลยมานี่เจ้าหัวรัดอ้าวไม่ใช่นี่ไงเจ้าหัวรัดใส่หมวกอัน ตายคาที่ <laughs> โอ้ในที่สุดเราก็เป็นนายอำเภอใช่ไหมครับแม่
ใช่แล้วลูกดูหน้าเราขึ้นดิ <laughs> ดูเท่ๆ ได้ฆ่าคนรู้สึกดีอย่างนี้นี่เอง
โอ้โห สวัสดีครับสวัสดี โอ้แต่ละคนแบบว่าเข้ามาแบบกันให้เยอะเหมือนกันนะครับใช่แล้วลูกแล้วเราก็มาดูชั้นบนกัน อันนี้เขากำลังเลือกนะว่าจะเอาแมปอะไรนะ เอ๊ะอะไรอ่ะไอ้เจ้าตัวเล็กมาพูดอะไรตรงนี้มามุดอะไรตรงนี้ อุ้ยมีกล่องของขวัญด้วยเออใช่ด้วยมีกล่องของขวัญด้วยอ่ะโอ้โห แล้วแกะได้ไหมแกะไม่ได้อ่ะ เราสู่ฆาตกรอุ้ยเราไม่ใช่ฆาตกรอีกแล้วเราเป็นผู้ ต้องเอาชีวิตรอดชวบชวบใครเป็นฆาตกรเฮ้ยนายเป็นฆาตกรหรือเปล่า แต่ที่รู้ไม่ใช่ผมครับนั่น อ้าว ฆาตกร ทำไมตายง่ายอย่างเงี้ยโอ้โห ไม่ดีเลยนะครับโอ้โหฆ่าง่ายเกิน แล้วเราก็มารุ้นต่อนะคะ และใครจะเป็นฆาตกรอีกล่ะเนี่ยแล้วเราก็มารุ้นกันโอ้โห เราก็รุ้นนะคะว่าใครนี่เป็นฆาตกรและใครเป็นนายอำเภอโอ้โหเรานี่เป็นนักสืบ ยอดโคนันใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกเราจะเหมือนนักสืบยอดโคนันนะลูกนะที่จะต้องตามหาตัวฆาตกรให้ได้โอ้โหเราต้องสวมบทบาทใช่ไหมครับใช่แล้วลูก อึดชับนี่ แล้วเราก็ขอปีนขึ้นไปขอปีนขึ้นไปอึดอึดอึด แล้วเราก็สุ่ม โอ้ โหในที่สุดเราก็ได้เป็นฆาตกรอย่างเลือดเย็นแม่ครับอย่ายืนนิ่งๆครับฆ่าเลยครับแม่ไม่มีใครอยู่ครับฆ่าเลยครับ เดี๋ยวรอก่อนลูกเอ้ยใครเป็นฆาตกรอ่ะแม่ครับคนที่วิ่งอยู่ครับฆ่าไปก่อนเลยค่ะชวบชวบชวบนี่เดี๋ยว อะโชะเชะโชะเชะนี่อะโชะเชะโอ้ได้ไอ้แว่นไอ้แว่น ได้เฮ้ยเฮ้ย ตียืนหันหลังใส่เราอ่ะโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียบเสียบอุ้ยเสียบตูด อย่าฆ่าผมนะครับนี่เสียบเสียบไอ้แว่นต่อ วิปืนเราเฝ้าปืนไว้เฝ้าปืนไว้นี่ เฟี้ยวโอ้โหนั่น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 แม่ครับระวังครับเสียบนี่โอ้โหมีดปักนี่เดี๋ยวเจอมีดบินนั่นนั่นนั่นเราก็ต้องเฝ้านะฮะ แน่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 นั่นไงมาแล้วครับแม่ฆ่าเลยครับฆ่าเลยนี่แน่เสียบ เหลืออีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอยู่ไหน นั่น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 จะปืนเราโอ้โหนั่นนั่นนั่นแม่ครับฆ่าเลยครับเฟีย เย่เราก็ฆ่าหมดตายคาที่ โอ้โหแม่สุดยอดเลยครับเรานี่เป็นฆาตกรที่เราไล่ฆ่าหมดทุกคนเจอมีดบินของแม่เป็นไงแม่ไปฝึกที่วัดเส้าหลินมานะลูกนะโอ้โหสุดยอดครับแม่ตั้งแต่ที่เรานี่เป็นฆาตกรไปฝึกที่วัดเส้าหลินเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเลยนะครับใช่แล้วลูก โอ้โหฆาตกรคนนี้เลือดเย็นจริงๆเลยอ่ะเจ้ามีแมวตรงหัวน่ะโอ้โหแม่ผมเองครับแม่ผมเองครับ และตอนนี้ ก็เลือกด่านนะคะเฮ้ยเลือกด่านอะไรดีอะ อะไรก็ได้ครับนี่ก็มีให้เราเลือกด่านด้วยนะคะแล้วเราก็รอ โอ้โหแล้วเราก็รอสุ่มแมปนะคะตอนนี้ เราเจอกับด่านอะไรนั้นเราก็ไม่รู้กันรู้สึกว่าจะเจอด่านเดิมนะเราต้องเป็นผู้หนีแล้ว ใครเป็นฆาตกรมานี่มามานี่มาฉันจะรออุ้ย ใช่หรือเปล่าอุ้ยบาดมันฝูงเลยอย่าเพิ่งมาทางนี้ฉันไม่อยากตาย นั่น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 อุ้ยกระโดดกระโดดกระโดดเฮ้ยใครฆาตกรอ้าวฆาตกรถูกดับถูกฆ่าแล้วนะคะง่ายไปเปล่าครับจริงด้วยรู้สึกจะง่ายไปนะ รู้สึกขึ้นเลยนะคะโอ้โหรู้สึกว่าน้องเชวานะคะ โอ้โห ฆ่ากันแบบว่าอย่างง่ายดายเลยนะคะโอ้โหขึ้น โอ้โหแม่ครับทำไมไปขึ้นหัวน้องเขาอย่างนั้นล่ะครับแม่ รู้สึกน้องเขานิ่งนะน้องเขานิ่งเฉยๆอ่ะ โอ้โห ยาฮู โอ้โหเดี๋ยวเราก็มารอนะคะส่งแมปกัน โอ้โห แล้วใครนี่จะเป็นฆาตกรเนี่ยครับเราก็ต้องดูนะลูกนะ โอ้โหเรามายืนอยู่ตรงนี้กระจุกอยู่ที่เดียวกันอย่างนี้เราต้องตายแน่ๆเอาหลาน อย่ามาอยู่ใกล้ฉันอย่ามาอยู่ใกล้ฉัน ใครกันแน่ครับเป็นฆาตกรเราไม่รู้เราหลบก่อนหลบก่อน เฮ้ยมาทำไม เขารู้หมด ใครอะครับแม่ไม่รู้เหมือนกันลูกเฮ้ยแต่ได้ยินเสียงอะไร แม่ นี่หรือเปล่า ไม่ใช่ฉันน่ะโอ้ตามหาคนอื่นนู่นแน่รู้สึกว่าฆาตกรเนียน ใครกันแน่น่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเฮ้ยอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราก็เก็บเงินเก็บเงิน ชวับ แม่ครับผมเห็นครับใครลูก ไอ้หน้าบักหำแน่เลยครับ ไม่ใช่ลูกแม่ได้ยินเสียงเสียบนะลูกนะ ได้ยินเสียงเสียบแล้วแม่ครับระวังครับแม่ต้องระวังละ แม่ครับหลบสิครับแม่ นั่นไงตายหมดเลยไม่ใช่เจ้าบักหำหรอกนั่นไอ้เจ้าหัวร้านเอ้ย ยิงสิเพื่อนยิงเอ้ยนั่นไงยิงอยู่นั่นไงนี่ไงโอ้ยหลบหลบสเวฟสเวฟแม่ครับหลบซิกแซกครับโอ้โหนายอำเภอยิงอยู่ครับแม่ รู้สึกว่านี่เนี่ยว้ายนายอำเภอตายคาที่ชเวฟชเวฟชเวฟหลบหลบครับแม่ตายแน่ฉันตายแน่ยิงยิงยิง ตายคาที่ โอ้โห ตายคาที่เลยนะอุตส่าห์ หลบชวบชวบตายเลยโอ้โหได้ปืนมาด้วย เสียดายมากเลยนะครับฉากเมื่อกี้นี้ครับใช่แล้วลูกโอ้โหรู้สึกว่าผู้หญิงเขาถืออะไรมาบานเลย โอ้โหดูดิ โอ้โหของดีใช่ไหม น่าจะใช่นะครับแม่ดูสิครับดูท่าทางเขาจะโหดมากๆเลยนะครับแม่
ว้าว
แม่ก็ว่างั้นแหละดูของ ดูเขาแบกของสิลูก ของดีชัวร์ เดี๋ยวเราก็มาดู shop มั่งนะคะตอนนี้เรามีเงินอยู่เท่านี้นะคะเราสามารถซื้ออะไรได้รู้สึกว่าจะซื้ออะไรไม่ได้เลยนะคะ <laughs> เงินน้อยมากนะคะเล่นด่านนี้เราก็จะต้องแบบว่า <laughs> ต้องมีเงินเยอะๆนี่เราซื้อไอติมได้ด้วย นี่มีนางฟ้าด้วยน่ะ500เรามี100โอ้โหน้อยมาก โอ้โหอันนี้อ๋อนี่เป็นสุ่มเหรอ300แต่เรามี100กว่าบาทก็ไม่ได้อยู่ดีนะคะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราก็มารุ้นต่อกันเลย และใครจะเป็นฆาตกรครั้งต่อไปโอ้โห รู้สึกว่า ฆาตกรนี่นะคะฆ่าหมดเลยนะโอ้โหโหดมากๆเลยนะครับใช่แล้วลูกเดี๋ยวเราก็มารอกัน
เอ้ย ใครเนี่ยจะเป็นฆาตกรต่อไปอ่ะฉันก็ไม่รู้เหมือนกันที่รู้ฉันอยากฆ่าคนน่ะ
โอ้โหมีแต่คนอยากฆ่าทั้งนั้นเลยนะครับ
แน่นอนฉันฝึกมาเพื่อฆ่าน่ะ
โอ้โหน่ากลัวมากเลยครับ โอ้โหแต่ละคนนี่ก็รอนะคะก็รอ แล้วก็ดูแมปว่าต่อไปเนี่ยจะเป็นแมปอะไรนะคะ
<laughs> ครั้งนี้เราก็ได้เป็นฆาตกรอีกแล้ว
แล้วทำไมเราไม่อยู่ร่วมกับคนอื่นนั่น
เสียบเลยครับแม่ ใครอ่ะไม่ใช่ฉันแน่ๆ
แม่
แม่ครับฆ่าครับฆ่า
ว้ายมี
เฮ้ยผู้ร้ายตามฉันมานะเพื่อน
เสียบ
เสียบอุ้ยเสียบโอ้โหเสียบไม่ได้
เฮ้ยเสียบไปหมดเฮ้ย
ปักเลยครับแม่ปักครับ เสียบมาดิมาดิ
เฮ้ยโอ้โหไอ้ปืนเจ้ามาครับนี่เสียบนี่มีปืนเหรอมีปืน
นั่นแน่เจ้าปืนเหรอฝันได้เถอะ เฮ้ยฉันเป็นฆาตกรนะจะบอกให้เลือดเย็นนะจะบอกให้ หันหลังให้ฆาตกรเหรอ
ไหน
นั่นแหละไอ้เจ้าบอกของ นี่ รอด
หลบเราเฮ้ยดูมีทุกคนจะเอา
แน่ๆฉันเห็นแกเสียบ แน่ๆฉันเห็นแกเห็นฉันเหรอนี่ฉันเห็น
ข้างหลังครับนี่เสียบ อุ้ยแม่ครับ
เกือบไปแล้วฉัน
โอ้โหแม่ครับ ไม่ได้ฆาต กรอย่างเรามันเลือดเย็น อยู่ไหนอยู่ไหน เอ๊ะ รู้สึกว่าฆาตกรอย่างเราต้องมาคอยหาและต้องมาคอยเฝ้าปืนแม่ครับไล่ฆ่าเลยครับรู้สึกว่าคนนี่แบบว่าต้องซุ่มแอบอยู่แล้วแน่ๆเลยครับเดี๋ยวเราต้องตามหาไล่ฆ่ากันเลยดีกว่านี่เดี๋ยว เสียบชวับ นี่แน่เสียบเสียบเสียบนี่มาเอาปืนเหรอด้าตายให้หมด <laughs> แม่ครับเลือดเย็นมากครับแน่นอนฝึกมาเพื่อฆ่า <laughs> ไหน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 เก็บเงินก่อน เอ๊ะ คนไปไหนหมดเอ๊ะนั่น แม่ครับ รู้สึกว่าจะซุ่มนะจะมาเอาปืนของเรา นี่อยู่ไหน เอ๊ะซุ่มนี้หรอจ๊ะ เอ๊ะอยู่ไหนนะ ออกมาซะดีๆ นั่นไงครับแม่เอาปืนแล้วเอาปืนแล้วเหรอมาดิมาดิค่ะเอ้ยอย่าฆ่าผมได้ครับนี่นี่เอ้ย <laughs> โอ้โหแม่ครับโรคจิตมากเลยครับเสียงหัวเราะแม่น่ากลัวมากเลยครับแน่นอนลูกเราต้องฆ่าแล้วเราก็ต้องหัวเราะแบบนี้และช่วยแม่หาหน่อยลูก รู้สึกว่าเวลาจะหมดแล้วอยู่ไหน แอบอยู่ไหนเนี่ยออกมาซะดีๆมาให้ฉันฆ่าโอ้โหแอบในห้องน้ำป่ะ อุ้ยแอบเนียนมากเฮ้ยหาไม่เจอ หาไม่เจอไม่ครบอ่ะโอ้โหแอบเนียนมากเลยนะครับใช่แล้วลูกโอ้โหเสียดายอ้าวเฮ้ยเราก็ชนะนะคะรู้สึกว่าคนที่แอบอยู่นะคะตายคาที่เช่นกันนะคะโอ้ย ก็ไม่ยอมมาฆ่าเรานะจริงด้วยครับเราก็ฆ่าหมดเลยครับ <laughs> รู้สึกว่าด่านนี้เราฆ่าแหลก <laughs> โอเค และตอนนี้เดี๋ยวเราก็ มารุยกันอีกรอบหนึ่งโอ้โห รู้สึกว่าน้องเปรมเปรมนี่เขาบักใช่ไหมครับแม่ใช่แล้วลูกยืนนิ่งแบบว่าให้คนฆ่านะลูกนะ <laughs> ให้คนมาฆ่านะลูกนะก็คือเป็นตัวบอทนั่นเอง ตอนนี้เราเป็นผู้ดีโอ้โหเห็นผู้หญิงอย่างนี้เห็นหน้าใสๆซื่อๆอย่างนี้น่ากลัวน่ากลัวฉันไม่ใช่หรอกนะ ฉันเพิ่งมาใหม่นะโอ้โหแต่น่ากลัวมากเลยเห็นใสๆซื่อๆอย่างนี้น่ากลัวน่ากลัวเราต้องหาที่แอบ แอบแอบฉันเห็นฉันเห็นเฮ้ยอย่ามาแอบตรงนี้อย่ามาแอบใกล้ฉันขอแอบด้วยอย่ามาแอบใกล้ฉันเอ้ยลูกเขารู้หมดแล้วอุ้ยเสียบแล้วถูกเสียบแล้วอู้ดัดดัดนั่นไง ใครใครใครฉันได้ยินเสียงแถวนี้ ได้ยินเสียงเสียบฉันได้ยินเสียงเสียบ แม่ครับถ้าผู้หญิงคนนั้นตายก็แปลว่าอุ้ยเดี๋ยวได้ยินเสียงปืนแล้วนะคะ นั่น ใครอะฉันก็ได้ยินเสียงปืนเหมือนกันน่ะ โอ้โหรู้สึกว่า คนที่ถือปืนนะคะดับไปแล้วแน่ๆเลย ได้ยินเสียงปืนครั้งเดียวอ้าวโหดาบ อู้ดาบม่วงโง่น่ากลัวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่ครับหลบครับ เฮ้ยปืนใครอะ นั่นไงโอ้แม่ครับหลบชเวบแม่ครับหลบเฮ้ยหลบเฮ้ยมาแล้วอะวิ่งมาแล้วดัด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 อุ้ยก็เฮ้ยน่ากลัว เฮ้ยตามโอ้โห ปามีด ดัดโอ้โหแม่ครับระวังครับ หลบนี่หลบยับเว้ยชเวบโอ้ปืนนี่มานี่ <laughs> แกตายแกตาย อุ้ยอยู่ไหน นั่นไงแม่ครับโอ้โหกระโดดหยองหยองเป็นจิงโจ้เลย แม่ครับระวังนะครับ ข้างหลังแน่ๆเลยครับนั่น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 เฮ้ยโอ้โหหลบ โอ้โหหลบแม่ครับหลบครับสเวปหลบหลบหลบอุ้ยแม่ครับหลบสเวปโอ้โหหลบสเวปโอ้ยสเวป หลบเอ้ย โอ้โห รุนแทบตายโอ้ในที่สุดเราก็สู้มีดไม่ได้ <laughs> เจอมีดบินอีกนิดเดียวเองโอ้โห หลบเก่งนะคะชแวบชแวบ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็พอเท่านี้ก่อนละกันนะคะถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้เมย์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายครับ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะ เฮ้ยใครอ่ะเดี๋ยวเราก็ลุ้นให้ฆาตกรนี้ตาย <laughs> ฆ่าเราดีนักเอ้ย แต่เอ้ยอย่างนั้น